สาวล้วทักท้ายสบายดีพี่น้องป้องไปสู้คู่สู้คนเมื่อนี้เนาะมากินข้าวเศร้าน้ำกันเมื่อนี้จันซุกก็ได้พัดไทยเนาะพัดไทยหรือว่าขัวมีเนาะเดี๋ยวมาลงมือกินน้ำกันเนาะพี่น้องแล้วก็มีพักนางเลิศเนาะมีพักนางเลิศแล้วก็มีสลัดแล้วก็มีมะเขือหญ่เนาะปาปิก้าแล้วก็จะมีอ่าหอมป้อมเอามาด้อพี่น้องส,สูขคู่สู้คนมากินน้ำกันเอาเป็นพันเลยเนาะ ขออนุญาตใสมือนะพี่น้อง หอนๆอนเดี่ยพี่น้องออกอายทวนๆเนี่ยมาเด้อพี่น้องกินน้ำแข็งหวานดีมะเพชร ก็ดีพันป่าเมื่อนั้นยังเหลืออายุพักนางเลือดปวนเบิดแซ่บงนีงเนอง อากาศเนาะอยู่ที่เยอรมันอากาศหนาวหนาวก็เลยอยากกินแบบห,อห้อน,นๆมาซ่าซ่กินห้อนๆ้ะมีแห้งอากาศเย็นกเ็เลยเมือนนี้ขึดยากกวามีกเ็เลยมาพัดเส้นเมี เวลาอากาศเย็นๆเนาะพี่น้องเขากินห้อนๆใส่ก็จะมีแหงคล้ายหนาวได้ ว,าวา้าวแซวขาคี่น้อง ก็ไม่หอมลาบสาลาเปก็ไม่หอมปลอมหอมปลอมงาม,งาม สมัยเมื่อก่อนนีเนาะลายปีหลังเนะันมชั้นจังไปบุญวัดเนาะก็จะมักซื้อขวัวมีไปบุญไปบุญวัดย่ำแดดก็ต้องซื้อขัวมีกับจืดลูกซีนทุกเทือที่ไปแม่จะต้องได้กิ่นขัวมีขัวมีเพ่นก็จะใส่เลือดน้ำเนาะพ่นก็จะใส่ตอนเลือดน้ำแล้วก็จืดลูกซีนข้าไปวัดย่ำแดดก็ต้องได้กินเนะาะขัวมี ผักนางเลิศ่ะกินกับขวมีกับเขากันมะสุลายแอมแกงเนาะแกงแก,ง,แกงเครื่องในลาบซีนแกงเครื่องในใส่ผักนางเลิศอือม ว่านข้วมีวมพัดมีตัวเนี้ยแต่ว่าบุมันมีขาวบ้านเฮาเนะเป็นเมียนมีม,ะมะาม่าพัดมีมามะ่ากินยมได้กก็คือว่าแซ่บแต่ว่า ถ้ามีข่าวก็จะแซ่บไปแบบหนึ่งมีมามาก็แซ่บไปอีกแบบหน,นึ่มามาบบนง ช่วงนี้จันซูกะตุยเนาะอยู่แต่บ้านแล้วก็กินตลอดเดี๋ยวนี้น้ำนักห้าสิบห้าสิบเอ็ดโลแล้วเนาะแต่กินมีแต่สี่สิบสาม ขึ้นเจ็ดแปดโลเป็นหมูน้อยละหมูน้อยห้าสิบโล กรอบแล้วก็หวานอืมอืมฉันชุกแจวแกนหอก ม,กกนะมกกะกอกเนาะมะกอกกะใซาตัมมะฮุงแต่ขยามด้ไปห้านพ่อเนี่ยก็จะซื้อมาใส่ตู้แช่ไว้เพราะว่าบางเถ้อมันบุมีเนาะเพราะว่าบบได้เมือบ้านสองปีแล้วบบได้เมือกับก็ขยามไปห้านเอเชียบางเถ้อกับมีบางเถือกับบุมีขายสินะแต่ว่าจา์ซุกมากหลายก็คือมะกอกซาตัมมะฮุงมะเอิกอย่างสินะกะโดนๆกับคนนั้นมีเธอหนึ่งังเอิ๊กก็ได้ สันสำหรับคิมนี้ก็สิขอโจไว้เพียงเท่านี้เนาะแล้วกัจันซุกก็ต้องขอขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องเพิ่งไปสู้คู่สุขคนที่ว่ามาติดตามครับเบื้องรับสมและเป็นกำลังแห้งใจให้จันซุกโดยตลอดมาสันสำหรับมื้อนี้จันซุกขอลาไปก่อนและพ่อๆกันหม่ในเทือนาสำหรับเทนี้สบายดีขอขอบใจหลายๆที่ติดตามครับเบื้องรับสม